สวัสดีครับและนี่คือรายการ Cheezy Day ครับเป็น สวัสดีครับและนี่คือรายการ Cheezy Day ครับเป็นรายการรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวงการเกมประจำสัปดาห์ซึ่งทางเราสรุปมาให้ท่านโดยเรียบร้อยแล้วในสัปดาห์นี้ครับเป็นสัปดาห์ที่มีงานเกมสุดยิ่งใหญ่อย่างงาน E3 2021 ครับหลายคนบอกว่ามันแย่ถ้าผมรอดู 3 วันมันเบามากครับแต่ไม่เป็นไรครับทาง Cheezymass ก็จะสรุปข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับงาน E3 ว่าปีนี้มีอะไรกันบ้างในแบบคร่าวๆครับซึ่งมันไม่ได้เยอะหรอกเชื่อผมสิ เริ่มมาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ ข่าวแรกครับกับเกม Avatar ครับจากทางค่าย Ubisoft ครับ Ubisoft ได้ปล่อยตัวอย่างเกมของเขาครับชื่อว่าเกม Avatar ที่จะใช้ Snowdrop Engine พร้อมกับภาพกราฟิกสุดตระการตา Avatar Avatar หรือ Avatar เป็นหนึ่งในหนังฟอร์มยักษ์เมื่อประมาณปี 2009 นะครับซึ่งเป็นหนังที่เคยถูกขึ้นชื่อว่าโอ้ใช้ทุนสร้างสูงมากอลังการสุดยอดโอ้โหเป็นหนังในดวงใจของใครหลายคนครับซึ่งมันถูกเคยทำมาเป็นเกมมาแล้วเมื่อประมาณช่วงปี 2010 ที่ผ่านมาถ้าผมให้ข้อมูลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งผ่านมาหลายปีครับจนปี 2021 ครับทาง Ubisoft ก็ได้ปล่อยเกม Avatar ภาคใหม่ครับในชื่อ Avatar Frontier of Pandora ครับโดยใช้ Snowdrop Engine ซึ่งเป็น Engine ใหม่ล่าสุดของทาง Ubisoft และเกมดังกล่าวจะวางจำหน่ายบนแพลตฟอร์ม Next Gen เท่านั้นก็คือบน Xbox XS และ PlayStation 5 โดยการวางจำหน่ายอยู่ในช่วงปี 2022 ครับเกมดังกล่าวจะเป็นเกมแอคชั่นผจญภัยมุมมองบุคคลที่ 1 ที่ได้รับการพัฒนาโดยค่าย Massive Entertainment ครับซึ่งเป็นเรื่องราวใหม่ต่างจากในภาพยนตร์นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นชาวนาวีครับที่มีเป้าหมายในการเดินทางข้ามพรมแดนตะวันตกซึ่งทีมงานได้ระบุไว้แล้วนะครับว่า Western Frontier จะเป็นส่วนหนึ่งของดาวแพนโดราครับที่จะไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน Frontier of Pandora นั้นคืองานภาพกราฟิกสุดตระการตานึกว่าภาพหลุดออกมาจากภาพยนตร์เลยจริงๆถ้าคุณเห็นในตัวอย่างที่ขึ้นมานะครับสมกับเป็น Engine ใหม่กราฟิกใหม่บนเกม Next Gen ครับซึ่งบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆถ้ามีข้อมูลอะไรคืบหน้าเดี๋ยวทาง Cheezymass จะรีบมาบอกโดยทันทีครับกับทาง Ubisoft ในตอนนี้นะฮะไปที่ข่าวต่อไปกันดีกว่า ข่าวต่อไปครับเกมต่อไปกับเกม BattleField 2042 ครับเพื่อนๆจะได้เห็นกันแล้วนะครับกับ trailer สุดตระการตาของ BattleField 2042 คราวนี้เรามาดู gameplay แรกกันบ้างดีกว่าครับ BattleField 2042 ครับเป็น BattleField ภาคใหม่ที่ทาง EA ได้ปล่อยออกมานะครับอย่าสับสนกับภาค 2142 นะเห็นหลายคนมีเบลอกันบ้างว่าไหนหุ่นยนต์3ขานะคนละภาคกันคนละภาคกันแต่ก็สวยงามเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของงาน E3 กันเลยทีเดียวนะครับในช่วงที่ Microsoft ได้มีการปล่อยตัวอย่าง gameplay ของเกม BattleField 2042 ที่ได้โชว์ระบบต่างๆ มากมายฮะจากตัวอย่าง BattleField 2042 ครับได้มีการแสดงให้เห็นถึงสภาพอากาศสุดเลวร้ายที่จะไม่ใช่แค่หมอกแต่จะสร้าง damage ให้กับผู้เล่นด้วยนะครับรวมไปถึงการใช้หรือการเรียกยานพาหนะต่างๆและที่สำคัญครับการแต่งปืนสามารถทำได้อย่างอิสระโดยที่ไม่จำเป็นต้องกลับไปจัด loadout อย่างที่แบบเห็นกันมาเลยครับรอบนี้แบบ ถือกันสดๆอย่าง Crysis เลยกันทีเดียว แต่ซึ่งที่กล่าวมานะเป็นเพียงข้อมูลบางส่วนของเกมเท่านั้นนะครับ เพราะยังมีระบบต่างๆอีกเพียบ ซึ่งสามารถเข้าไปรับชมคลิปกันที่ YouTube หรือในเพจ Cheezymass ได้เลยนะฮะไปที่เกมต่อไปเลยดีกว่า เกมต่อไปครับกับเกม Sea of Thieves นะครับกับการ crossover อันยิ่งใหญ่ครับกับภายในงาน E3 นะครับของ Xbox ได้มีการเปิดตัวเนื้อหาของเกม Sea of Thieves ใหม่นะครับที่ได้มีการ crossover ระหว่าง Pirates of the Caribbean ของ Disney โดยเนื้อหาใหม่ดังกล่าวนะครับจะใช้ชื่อว่า Sea of Thieves A Pirate Life ซึ่งจะมีการอัปเดตกันให้แบบฟรีๆเลยนะครับจากตัวอย่างนะครับการเริ่มต้นด้วยเพลง A Pirate Life for Me อันเป็นเอกลักษณ์จากเครื่องเล่นในสวนสนุก Pirate of the Caribbean ของ Disneyland นะครับและกลุ่มตัวละครของผู้เล่นจะได้พบกับ Sparrow ซึ่งแสดงโดย Johnny Depp นะครับที่จะมาช่วยผู้เล่นในการตามล่าหาสมบัติและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะถ้าหากมี Jack Sparrow นะครับก็ต้องมีคู่ปรับอย่างกัปตัน Davie Jones ครับที่มาพร้อมกับเรือ Flying Dutchman ก็ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียวครับโอ้แค่เห็นก็น่าเล่นแล้วแต่ต้องเล่นกับเพื่อนหน่อยจะดีมากนะฮะเอาไปที่เกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เกมต่อไปครับเป็นเกมที่หลายๆคนรอคอยหรือเปล่าไม่รู้แต่เท่าที่รู้มันก็น่าสนใจในระดับหนึ่งครับกับค่าย Square Enix ครับเปิดตัวเกม Stranger of Paradise Final Fantasy Origin ครับเป็นเกมดัดแปลงเรื่องราวจาก Final Fantasy ภาค 1 ครับพร้อมให้เล่น demo แล้วพร้อมกันใน PlayStation 5 ในตอนนี้เลยนะฮะเมื่อเดือนที่แล้วครับมีข่าวลือว่า Square Enix ได้ร่วมมือกับทางสตูดิโอเกมอย่างทีม Ninja ครับกับทีม Ninja ครับเพื่อพัฒนาเกมจากซีรีส์ Final Fantasy และตอนนี้ดูเหมือนว่าข่าวลือดังกล่าวจะเป็นเรื่องจริงนะฮะเพราะล่าสุดครับในงาน E3 2021 นะครับทาง Square Enix ได้ประกาศเปิดตัวเกม Stranger of Paradise Final Fantasy Origin ครับซึ่งเนื้อเรื่องของตัวเกมนั้นจะเป็นการเดินทางของ 3 ตัวละครครับ Jack เจตและแอชนะครับเพื่อร่วมมือกันปราบปีศาจ Chaos โดยคุณเทสึยะโนมุระ Creative Producer เกม Final Fantasy ครับได้ออกมาเผยว่าตัวเกมได้ถูกดัดแปลงใหม่จาก Final Fantasy ภาคแรก ซึ่งจะมีความแตกต่างจาก Final Fantasy ภาคก่อนๆอย่างแน่นอนครับสำหรับแฟนเกม Final Fantasy บอกเลยว่าห้ามพลาดส่วนวันวางจำหน่ายนั้นยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่จะอยู่ภายในปี 2022 ครับ โดยตัวเกม demo นั้นเปิดให้ดาวน์โหลดแล้วบน PlayStation 5 นะครับ ไปลองกันได้เลย ซึ่งทุกคนตอนนี้ก็น่าจะได้ลองกันแล้วนะครับ จากรีวิวคร่าวๆนะฮะที่เราได้เห็นมาจะบอกว่าภาพนั้นยังไม่สุดเท่าที่ควรครับ frame rate ค่อนข้างโอเค เกมจะออกแนวคล้ายๆเกมแนว Souls ในธีมของ Final Fantasy ครับ ซึ่งทางเราลองมาแล้วครับ ภาพยังเหมือนยังขัดเกลาได้ไม่ดีพอนะครับยังไม่สุดนะครับ แต่ถ้ามีข้อมูลอะไรก็เดี๋ยวทางเราจะแจ้งไปทีครับ ไปที่ข่าวต่อไปเกมต่อไปกันดีกว่าครับ เกมต่อไปครับ เปิดตัว Forza Horizon 5 ครับ เกมตระกูล Forza Horizon ครับ เป็นเกมแนวแข่งรถที่ภาพโคตรสวย พร้อมกับอิสระการเล่นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นเกมคู่บุญของทาง Microsoft กันเลยทีเดียวนะครับ อย่าง Forza Horizon ภาค 5 เปิดตัวจะเป็นทางการในงาน E3 2021 ในช่วงของ Xbox and Bethesda Game Showcase ครับภายในเกมครับผู้เล่นจะได้ออกไปโลดแล่นในประเทศเม็กซิโกครับที่จะเต็มไปด้วยพื้นที่การแข่งขันต่างๆทั้งทางปกติการลุยป่าแบบออฟโรดโดยตัวเกมจะวางจำหน่ายในวันที่ 9 พฤศจิกายนในปีนี้และยังได้ยืนยันว่าจะวางจำหน่ายบน Steam อีกด้วยครับอันนี้ก็ค่อนข้างตกใจนิดนึงนะครับปกติแล้วมันจะลงใน Microsoft Store นะฮะก็จากวิดีโอที่คุณได้เห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับตัวเกม Forza Horizon 5 จะได้แสดงถึงการอัปเกรดกราฟิกขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วโอ้โหปกติมันก็สวยอยู่แล้วนะฮะบอกเลยว่าสมจริงมากๆและแน่นอนว่าหากใครยังไม่อยากจ่ายเงินซื้อเกมในราคาเต็มก็สามารถเล่นได้ผ่านบริการ Xbox Game Pass ทั้งบน PC และคอนโซลครับใครที่เป็นคอเกมสาย Racing เนี่ยบอกเลยว่า Forza Horizon 5 ตอบโจทย์คุณแน่นอนว่าทั้งงานภาพการเล่นบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆครับแล้วผมบอกเลยว่าการเล่นเกมนี้มีทั้งแบบง่ายแบบยากการแต่งรถรถหรูๆเต็มไปหมดเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบนิ่มๆหรูๆ smooth smooth ผมเลยบอกเลยว่า Forza Horizon เทพนะฮะลองหาซื้อมาเล่นได้หรือลองไป Xbox Game Pass ก็ได้ครับเดือนละ30 บาทเองตอนนี้มันมีโปรลองไปเล่นภาค 4 ดูครับสุดยอดเลยไปที่ข่าวต่อไปเลยดีกว่า โอเคครับข่าวสุดท้ายของวันนี้ครับกับทางฝั่ง Nintendo กันบ้างครับกับการเซอร์ไพรส์แฟนเกมอย่าง Zelda ฮะโดย Nintendo ครับได้ปล่อยตัวอย่าง gameplay สั้นๆของเกม Zelda Breath of the Wild ภาค 2 ในงาน E3 2021 ครับแม้ว่าวันสุดท้ายของงานจะดูกร่อยๆไปบ้างแต่ก็ได้มีเกมหนึ่งจาก Nintendo ครับที่มาเซอร์ไพรส์แฟนๆเกมด้วยการเปิดตัวเกม Zelda Breath of the Wild 2 หลังจากการประกาศการพัฒนาเกมดังกล่าวเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วฮะเกม Zelda ครับถือเป็นขวัญใจชาวเกมเมอร์ JRPG ซึ่ง Zelda Breath of the Wild 2 เนี่ยเป็นภาคต่อจากภาคที่แล้วซึ่งจะลงให้กับ Nintendo Switch เท่านั้นนะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับด้านข้อมูลของตัวเกมยังไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนักส่วนวันวางจำหน่ายจะประมาณปี 2022 ครับโอ้คุณไม่ต้องพูดถึง DG Game of the Year นะฮะบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆแค่ออกมาคลิปเดียวก็คือแบบโอ้โหน่าสนใจมากฮะก็เรียกได้ว่าเป็นการสร้างสีสันให้กับงาน E3 วันสุดท้ายได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับ Nintendo ดังนั้นปีหน้าเจอกันแน่นอนครับใครที่อยากดูตัวเกมเต็มๆก็ไป search หาได้ใน YouTube หรือ Fanpage Cheezymass ครับมีให้ดูนะฮะก็ต้องบอกเลยว่างาน E3 ปีนี้ค่อนข้างน่าผิดหวังพอสมควรครับยังมีอีกหลายเกมนะครับที่เรายังไม่ได้บอกไปนะครับมันก็จะมีอย่างเช่นGuardians of the Galaxy หรือว่า Evil Dead นะฮะก็สำหรับใครที่อยากดูข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวงการเกมก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่ Fanpage Cheezymass ได้เลยนะครับก็ต้องผมมองมุมมองแบบเป็นกลางนะผมมองว่ามันเป็นเพราะว่าทางปัญหาการเลื่อนทางปัญหาโควิด -19 นะครับที่ยังไม่หายดีนะครับถ้าหายดีอาจจะได้เห็นอะไรที่มันค่อนข้างน่าเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าสังเกตว่าเขายังกักไว้เยอะมากนะครับอย่างเช่น Bandai นี่หนักเลยนะสังเกตดีๆมันไม่มีอะไรเลยนอกจากเกมอะไรนะThe Dark Picture ใช่ยังบางค่ายก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากนั่งคุยนะครับก็ตามภาษาการขบขันที่คุยกันไปสำหรับใครที่อยากจะเสริมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวงการเกมหรืออยากจะพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างนะครับมาคุยกันว่าคุณมีความรู้สึกยังไงกับงาน E3 ปีนี้นะครับถ้าพวกเราให้ข้อมูลอะไรผิดไปหรือพูดข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ทางเรา Cheezymass ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ